โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวผู้สูตรทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา ขนมะพร้าวไป ชลบุรี จากจันทร์มา หนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ วิ่งแบบ ช้าๆค่อยๆไป เราจะไม่รีบนะครับวันนี้ ขับแบบช้าๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เราก็มาอยู่กับเกมบัสอินโดนีเซีย EP 2 นะครับ รถเมล์9อยู่ไหน ผมมีแต่รถ หน้ามิวเอกเนี่ย ผมว่าก็ไม่มีหน้ารถเมล์9รถเราวิ่งช้าคนวิ่งเร็วไม่ได้มันจะเกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวถึงที่เราจะเอารถ ไปเอาของลงแล้วก็จะ รีวิวรถให้ดูนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ เราจะเล่นแบบเพียวๆแบบไม่ตัดเลย ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมมีเกมให้ทุกคนเลือกก็จะให้ผมเล่นเกมจุด3เกม มี เกมคาร์พาร์กิ้งแล้วก็ บัสอินโดนีเซียแล้วก็ FS 20 ทุกคนสามารถเลือกได้3เกมนี้นะครับว่าจะ ให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ในวันนี้ก็ชิวๆครับทุกคนเราจะ วิ่งแบบไม่รีบนะ สบายสบายทุกคน วิ่งเร็วไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุนะ ขออนุญาตเล่นมุมมองบุคคลที่1นะครับ โอ้ขอโทษเรามี ซองเขามาหาผมที่บ้านแน่เนี่ย ผมไม่ได้จอดไฟแดงนะทุกคน เราจะได้ไปเลี้ยวซ้ายหน้า ไฟเขียวก็อยากนะครับ เรามาอยู่ตรงกลางถนนแล้วนะเลยไฟเหลืองมาแล้ว โอเคทุกคนเราก็ขับชิวๆเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนเราได้ ไม่ได้อ้อมวงเวียน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันเลยครับ มาดูเลย โอเค มาดูกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เปิดไฟเลี้ยวกัน มาดูกันทุกคน รถหนักวิ่งเลนขวา เราต้องวิ่งเลนซ้ายเดี๋ยวเพราะว่ารถเราขับช้า คนที่ขับรถใจเย็นแบบนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคน ผมขออนุญาตเลื่อนตรงนี้ลงมาแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตปิด Wi-Fi แป๊บนึงนะ ทุกคน เกือบลงข้างทางทุกคน ขับแบบเฮียขับรถอีกแล้วทุกคน นี่รถพยาบาล เกิดอะไรขึ้นกับรถผม เอ้ย ยุงโคตรเยอะทุกคน โอ้ยุงเยอะ ยุงโคตรเยอะทุกคน กดไลค์ผมด้วยนะครับ กดไลค์ผมด้วย โอ้ยุงโคตรเยอะ ยุงเยอะชิบหาย ไม่โดนหรอกมั้ง รถตำรวจตามหลังเรามาเนี่ยโคตร โอ้ทุกคน เดี๋ยว ยุงไม่เป็นใจเลย เด็กมาตอนไหนก็มา เฮ้ย โอ้ย จะมาเบียดทำไมล่ะ โอ้ย ทุกคน จะมาเบียดทำไมล่ะเว้ย พี่ผมขอโทษนะพี่ จริงๆ ต้องขอโทษผมนะ ช่างมันเถอะ เขาเป็นรถพยาบาลจะไปเอา ที่จริงมันไม่มีคนป่วยนะผมไปดูเมื่อกี้ คนอย่างผมเราจะติดไฟแดง ไม่มีวัน เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะทุกคน เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับทุกคน อุ๊ย รีบไม่เป็นหรอ รีบไม่เป็นหรอ ใช่ตรงเดียวตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เลย ตีเล็กเกือบผิดแล้ว หาตรงเดียวไม่เจอทุกคน MP M โอ้ ช่างมันเถอะ ฝนตกอยู่แล้วทุกคน ในชีวิตจริงก็ฝนตกนั่นแหละ เรื่องแต่เรื่องเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ